หลังจากได้เปิดตัวรอก Strong Fish Plus ตัวนี้ กระแสตอบรับดีมากนักตกปลาน้องๆนะๆหลายท่านอยากให้ผ่ารอกตัวนี้ว่ารอก Strong Fish Plus เนี่ยเป็นไปตามที่เฮียคองได้รีวิวกันไหมมันแกร่งมันถึกทนจริงไหมเดี๋ยววันนี้ก็ได้โอกาสแล้วฮะเดี๋ยวไปชมคลิปผ่ารอกกันเลยครับเรามาดูคลิปผ่ารอก Strong Fish Plus กันนะครับสีสันสวยนะฮะรอกตัวไม่ใหญ่แต่ทำ spool มาลึกเพื่อให้จุสายได้เยอะนะฮะ นะครับเปิดมาก็จะเห็นเสาเลยเสาเป็นทองเหลืองเลยนะฮะตัวนี้ ตาแดกมีระบบติ๊กนะฮะ โอเค อ่ะมาดูฝาปรับหน่วงก่อนฝานี่ก็เปลี่ยนใหม่นะฮะมีปั๊ม Strong Fish อยู่ที่ฝานะครับนี่เห็นไหมฮะจะเห็นลูกปืนข้างในเลยนะฮะเวลากดปุ๊บเฟืองทองเหลืองจะเด้งออกมาอยู่ในลูกปืนเลยนะฮะเนี่ยฮะ อ่าเห็นไหมฮะนี่คือตัวใหม่ที่ผมพัฒนาขึ้นมาเพื่อให้การตีได้เนียนยิ่งขึ้นการอัดปลาได้ smooth และตีได้ไกลยิ่งขึ้นนะครับเวลาเปิดฝาเนี่ยมีน็อตที่ฝาสามตัวน็อตข้างหนึ่งตัวนะฮะน็อตอยู่ด้านหลังหนึ่งตัวด้านหลังเนี่ยมันจะค้ำด้วยตัว safety ตัวนี้เราต้องคลายน็อตออกมาออกมาเลยนะฮะบางทีอาจจะต้องใช้เข็มแตะตัวแผ่นนี้ขึ้นแผ่นนี้ safety นะฮะเวลาเราจะล้างอัดจระบีเนี่ยอ่าดีดออกมาแล้วฮะเห็นไหมฮะจะเห็นเฟืองเขาทำไว้ดีนะฮะจระบีป้ายอัดเข้าไปที่ตรงนี้หมุนเฟืองไปนะฮะหมุนเฟืองไปอัดไปหมุนเฟืองไปอัดจระบีไปไม่ต้องไปถอด body ออกมาถอดแค่น็อตตัวเดียวนะฮะโอเคอ่าโอเคนะครับว้าวเห็นเฟืองไหมครับอัตราทดของรอกตัวนี้อยู่ที่ เจ็ดจุดห้า นะครับก็เฟืองใหญ่ทำเต็มฝานะฮะเวลาถอดตัวนี้ต้องถอดจากผ้าเบรกออกมาก่อนดึงเฟืองจะไม่ขึ้นเลยนะครับเพราะเขาจะล็อกเลยนะฮะด้วยระบบ ติ๊กเสียงปลาลากอยู่ข้างล่างเห็นไหมฮะแผ่นจานเต็ม spool เลยฮะใหญ่ทำให้กำลังเบรกเยอะจะล็อกด้วยนี่ฮะตัวเสียงอยู่ภายในเลยนะฮะตัวระบบติ๊กเสียงประคองเฟืองเนี่ยไม่ให้มีการโยกการเอียงนะฮะแน่นฮะดึงไม่ได้งัดตัวนี้ขึ้นก่อนตัวระบบเสียงถึงจะเอาเฟืองออกได้ นี่คือข้อดีของรอกตัวนี้ฮะ แน่นมากเนี่ยอ่านี่ครับติ๊กเสียงปลาลากอยู่ภายในนะครับถึงจะดึงเฟืองตัวนี้ง่ายแล้วก็ทำบ่าขึ้นมารับเห็นไหมฮะเพิ่มความแข็งแรงเพราะทำบ่าขึ้นมารับไว้สูงเลยเฟืองก็จะไม่เสียง่ายๆอ่านี่ครับแล้วดูเฟืองตัวนี้เปลี่ยนใหม่ต่างจากเฟืองเก่าขึ้นมาเขาจะทำเบ้าเข้ามารับให้ชาร์จเข้ากับระบบลูกปืนที่ล็อกอยู่ภายในตรงฝาปรับหน่วงนะฮะเข้าไปล็อกอยู่อย่างนี้เลยฮะเข้าไปล็อกทำให้ตีเหยื่อได้ลื่นขึ้นนะฮะการอัดปลาได้เนียนขึ้นที่สำคัญอีกหนึ่งตัวนกกระจอกกับโครงตรงนี้เขาทำเป็นพลาสติกแต่เขาจะเสริมหัวตรงนี้เป็นโลหะเลยนะฮะเพื่อเวลาชาร์จจะไม่สึกนะฮะถ้าเป็นพลาสติกอย่างเดียวสึกหรือเป็นเหล็กหล่อก็จะสึกตัวนี้เข้าไประบบล็อกเวลากดชาร์จปึ๊กเข้าไปล็อกเลยเห็นไหมฮะเข้าไปล็อกตรงนี้นะฮะเวลาตัดปั๊บมันจะไม่สึกเพราะเขาใช้เหล็กกล้าใส่ไปนี่ฮะเห็นไหมฮะเนี่ยฮะใส่เหล็กกล้าอัดปุ๊บ อ่าเด้งเลยเห็นไหมครับนี่คือข้อดีของรอกตัวนี้อ้าวเรามาดูด้านฝาปรับหน่วงแม่เหล็กปรับได้สิบระดับมีเม็ดแม่เหล็กอ่ะให้สิบเม็ดแต่เวลาเปิดเขาจะมาเขียน open นะฮะใช้ดันมาฮะดันมาอย่างเดียวนะฮะตัวเปิดตัวนี้นะฮะดันปั๊บฝาจะเด้งแล้วก็งัดขึ้นมาปึ๊บเนี่ยเห็นไหมฮะออกเลยเด้งเลยเห็นไหมฮะเปิดง่ายนะฮะตอนนี้รอก Strong Fish อะไรก็เยอะแยะแล้วนะฮะมีตลอดนะครับไม่เขาควายตัวหนองก็ไม่ขาดนะฮะแล้วก็มาดูลายไกด์ว่าเป็นอย่างที่ผมบอกไหมออกแบบมาเป็นทรงกลวยจริงไหมว่าเป็นแบบไหน ลายไกด์เห็นไหมครับว่าตรงนี้ก็ไม่เล็กเกินไปนะฮะสายลอดออกสบายๆนะฮะนี่คือลายไกด์นะฮะข้างหน้าจะเป็นทรงกลมนะฮะข้างหลังจะเป็นเขาเรียกลายไกด์ทรงกลวยนะฮะจะเห็นชัดไหมอ่าโอเค แข็งแรงดีไซน์ใหม่นะฮะเวลาสายพันจะไม่มีมาบาดเลยนะฮะเพราะเขาทำป้านลงมาอ้าวเดี๋ยวมาดูเสาสิตัวนี้เฟืองทองเหลืองคู่เสาก็เป็นทองเหลืองนะฮะ อ่านี่ไงครับมีฝังลูกปืนอีกหนึ่งลูกนะครับอยู่ที่ใต้เสา นะครับอ้าวเดี๋ยวเราลองมาไล่ลูกปืนกันเนอะลูกปืนเขาบอกว่าสี่บวกหนึ่งนะฮะ อ่าหนึ่งอยู่ที่ใต้เสานะครับอยู่ที่ใต้เสาหนึ่งลูกตัวที่สองอยู่ที่ฝาปรับหน่วงแม่เหล็กนะฮะเนี่ยเวลาคนดึงไม่ออกเราใช้ตัวสปูลเป็นตัวงัดเลย เนี่ยออกแล้วเห็นไหมฮะลูกที่สามอยู่ที่ในฝาปรับคอนสปูลแต่ต้องเปิดตรงฝาห้องเครื่องด้านในเนาะ อ่า นี่ครับตัวที่สามอยู่นี่ ตัวที่สี่ก็จะอยู่นี่ครับอยู่ในแกนสปูลหนึ่งลูกนะครับอันนี้ก็คือรอก Strong Fish Plus นะฮะสมบูรณ์แบบเฟืองรุ่นใหม่ผ้าเบรกใหญ่มากเฟืองทั้งหนาทั้งใหญ่เลยนะฮะใหญ่ใหญ่จริงๆนะฮะเพราะอัตราทด เจ็ดจุดห้า เขาไม่ได้ทำเฟืองเล็กเท่าเดิมเขาทำเฟืองใหญ่ขึ้นเพราะอัตราทดยิ่งสูงซี่เฟืองอ่ะจะยิ่งถี่ความคงทนจะไม่มีแต่รอก Strong Fish ครับเพิ่มขนาดของเฟืองเนี่ยให้ใหญ่ขึ้นเพื่อมารองรับกับซี่เฟืองให้ใหญ่ขึ้นเพิ่มความแข็งแรงขึ้นนี่ก็คือข้อดีข้อเด่นของรอก Strong Fish Plus ตัวนี้ เป็นไงบ้างครับก็ได้เห็นคลิปผ่ารอกกันไปแล้วนะครับผมบอกเลยนะครับรอกตัวนี้ผมชอบมากอึกถึกทนนะฮะตามสไตล์ของรอก Strong Fish แล้วก็เป็นรอกที่ราคาประหยัดน่าเล่นนักตกปลามือใหม่ที่อยากได้รอกตัวนี้ผมบอกเลยว่าราคาไม่แพงงานควบคุมเลยนะครับไม่ว่าตีปลาช่อนกระพงชะโดใช้ได้ควบคุมเลยสามารถสั่งซื้อทุกช่องทางของ Youlovefishing ได้เลยนะครับ Strong Fish Plus พัดความแกร่งอย่างเต็มระบบ